เพราะเป็นผู้หญิง ดิฉันได้พบสิ่งหนึ่งที่ทำให้ดิฉันรู้สึกแห้ง สบายส่วนตัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน นี่ไงคะ Whisper ผ้าอนามัยใหม่ที่มีแผ่นใย Dry Weave ช่วยส่งความชื้นให้ไหลผ่านเพียงด้านเดียว ไม่ไหลย้อนกลับทำให้แห้งหมดจดตลอดเวลา จนดิฉันรู้สึกสบายส่วนตัว อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน Whisper
American Standard ความเป็นหนึ่งสำหรับผู้ที่เลือกแต่สิ่งดีๆในชีวิต
ครับเจ้านาย สีซุปเปอร์โค้ทถาเรียบ เนียน คุ้มทุกหยด ด้วยเนื้อสีอะคริลิกแท้100%ให้บ้านสวยทนนาน งบไม่บานปลาย
สีซุปเปอร์โค้ทสวยสบายงบ
Final Net จากแครอล สำหรับใครบางคนที่ชีวิตไม่ผูกอยู่กับเวลา Final Net เซ็ตผมให้คุณสวยนานข้ามวันข้ามเวลา คงสไตล์นานอย่างเป็นธรรมชาติ Final Net สเปรย์แต่งสไตล์ผมชนิดไม่อัดแก๊ส เพื่อผมสวยอยู่ทรงนานกว่าจากแครอล
สู่วิวัฒนาการใหม่ของโทรทัศน์สีฟิลิปส์ระบบ OSD แสดงการควบคุมระบบต่างๆ ให้เห็นชัดเจนบนจอภาพ โทรทัศน์สีฟิลิปส์ขนาด 14 นิ้ว ระบบ OSD กระทัดรัดแน่นขนาดด้วยคุณภาพ ฟิลิปส์คุ้มค่ากว่า
กระเบื้องสวยของคุณวันนี้แกร่งพอหรือยัง ดูราเกรสกระเบื้องปูพื้นคุณภาพจาก UMI
ที่โรงกลั่นแจ็คแดเนียลส์ในรินช์เบิร์กรัฐเทนเนสซี ลุงลอเรนซ์เบิร์นส์คนนี้แหละ แกจะคอยเฝ้าวิสกี้ที่เก็บบ่มในถังไม้โอ๊กเป็นหลายๆปีอย่างไม่รีบร้อน จะมีที่ไหนอีกที่จะเก็บบ่มวิสกี้ดีๆได้นานแสนนานเท่าที่นี่ สำหรับลุงเบิร์นส์แล้วก็สบายนะสิจะเร่งร้อนไปทำไม แจ็คแดเนียลส์เทนเนสซีวิสกี้รสละมุน นุ่มอีกแบบ
จับ จับ จับแล้ว จับอีก จับนิวทัชที่จับแบบซ่อนรูปสวยไม่ซ้ำใคร ตู้เย็นซันโยนิวทัชสัมผัสใหม่จากซันโย
ทิฟฟี่ ทิฟฟี่เป็นยาบรรเทาอาการหวัด คัดจมูก น้ำมูกไหล เป็นไข้ปวดศีรษะเนื่องจากหวัด ทิฟฟี่ เป็นยาแผนปัจจุบันบรรจุเสร็จ ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่
รางวัลดีมีระดับจากลิโพคุณก็มีสิทธิ์ได้ขับเบนซ์ 230e คันนี้ มูลค่าเกือบ2,500,000 บาท จากฝาลิโพให้โชคอ้อยังให้ซูซูกิคาริเบียนอีกถึง 12 คัน หมดเขต 27 มีนาคมศุกร์หน้า ลิโพตันดี เครื่องดื่มระดับสากล